เว้าเรื่องหวยคือหันหน้าหนีเนาะ สามตัวเน้นๆนะลูกนะจะสิ้นเดือนแล้ว โอ้ย หมดแรงเลยเหรอ ขอสองตัวก็ได้งั้นอ่ะ ไม่เอาสามก็ได้ เออได้บอ เอาขอไหนเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะบอกมาสิ เลขไหนดี เอาจิบเอาจับสิเลขไหนดี เลขไหนลูก นับจากทางนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้านี่อ่ะนับ หยิบสิ นิ้วไหนดี หยิบหยิบก่อน โอ้ยถีบหนีเลย ถีบถีบหนีบ่เอาแล้ว บ่เอาแล้ว บ่ได้กินเด้อาหารเม็ดหมดแล้ว ไหน นิ้วไหน จับเลย หยิบดมก็ได้ ดมก็ได้ เอายิ้มนิ้วไหน นิ้วนี้บ่หนึ่งสองสามสามแล้วยังอีกบ่นี่สามแล้วยังเดี๋ยวบ่นี่ เอาอีก เอาอีก เอาตัวไหนสามแล้วยังอีก สามสี่เลยบ่ ห่วยงวดนี้บ่สามสี่เด้ ไปสิตามก็ตามเด้อ ทางนี้บ่ตามดอก <laughs> ถ้าถือมานี้จังไหนเนาะแม่บ่ตามเด้นี่ <laughs> สามสี่เนาะชาลีเนาะโอเคสามสี่